สวัสดีค่ะ วันนี้ลินมายืนอยู่ในซอยวิภาวดี หกสิบ แยก สิบแปด หนึ่ง สอง นะคะ ที่นี่เป็นทำเลที่เรียกว่าค่อนข้างจะอยู่ในใจกลางเมืองเลย แล้วก็ลินอยู่หน้าพื้นที่นะคะ ซึ่งเป็นสำนักงานโกดังนะคะ แล้วเป็นที่พักอาศัยอยู่ในตัวเลยนะคะ พื้นที่ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ เกือบหนึ่งไร่เลยนะคะ แล้วก็เป็นแปลงรูปสี่เหลี่ยมที่สวยงามด้วยนะคะ สามารถที่จะใช้ได้เป็นทั้งสำนักงานออฟฟิศหรือเป็นที่พักอาศัยสำหรับคนที่ต้องการ ที่ทำงานกับบ้าน แล้วก็มีบริเวณอยู่ในอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ ตอบโจทย์จริงๆ แล้วก็การเดินทางที่นี่ค่อนข้างสะดวก เพราะว่าจากจุดนี้นะคะรายล้อมไปด้วยถนนถึงสี่สายด้วยกัน ก็คือถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ แล้วก็อยู่ถนนทางงามวงวาน ถนนทางด้านพหลโยธิน และด้านหลังก็คือถนนแจ้งวัฒนะค่ะ การเข้าออกมายังสถานที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะเข้าออกได้ทั้งทางซอยวิภาวดี หกสิบ นะคะ ถ้ามาจากทางเส้นรังสิตก็คือเลยไทย พี บี เอส มาเล็กน้อยนะคะ หรือจะเข้าออกจากทางเส้นถนนพหลโยธินก็คือพหลโยธิน สี่สิบเก้าทับหนึ่ง ซอยบางบัวนะคะ ซึ่ง จากจุดตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสถานีรถไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายสีแดง สายสีเขียว หรือสายสีชมพูด้านหลังในส่วนของถนนแจ้งวัฒนะนั้นน่ะสามารถที่จะเดินทางไปได้สะดวกค่ะ เดี๋ยวลินจะพาเข้าไปชมข้างในตัวบ้านนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการใช้งานในรูปแบบของทั้งบริษัทแล้วก็ที่พักอาศัยรวมทั้งเป็นโกดังเก็บของค่ะเชิญตามลินมาเลยค่ะ สถานที่ตั้งที่นี่นะคะ แม้ว่าจะอยู่ในซอยนะคะ แต่สังเกตได้เลยค่ะว่าถนนเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลย แล้วก็การจราจรไม่ได้คับคั่ง มีสิ่งแวดล้อมที่สงบนะคะ เป็นบ้านพักอาศัยโดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าสนใจทรัพย์อันนี้ต้องการเยี่ยมชมหรือข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อลินได้ตามช่องทางที่ลินขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ วันนี้ลินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ